ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับว่าราศีอะไรนะครับที่ดวงความรักโดดเด่นมากนะครับก็คือราศีพิจิกนั่นแหละครับนะ ดวงความรักเนี่ยได้ตำแหน่งถึงมหาอุดนะฮะตอนที่อยู่ในราศีนะครับ กุมเนี่ยเขาเรียกว่าดวงความรักเป็นอนุเกษตรสลับเรือนและได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับหลังจากที่ดาวย้ายเข้าไปเป็นมหาอุดนะอยู่ในภพปุตตะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า คือชาวราศีพิจิกเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่มีหน้าที่การงานดีมียศ มีตำแหน่งนะครับมีความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างเหตุผลง่ายๆเลยดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนความรักไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วตัวเองเนี่ยก็วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีประและได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับรวมทั้งดาวพระราหูเองก็เล็งรักรวมทั้งดาวพระอังคารเองก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยอุดมเกณฑ์ทั้งสองดวงเลยนะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมชาวราศีพิจิกนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของความรักโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับคนที่นะครับเป็นโสดนะแล้วคุณเองยังไม่มีแฟนก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์เลยนะฮะที่คุณจะมีในเรื่องของความรักและคนที่เข้ามาเนี่ยคือดาวศุกร์ต้องบอกเป็นอย่างนี้นะเป็นดาวรสนิยมเป็นดาวสุนทรียภาพเป็นดาวแนวศิลปะบันเทิงนะคนสวยคนหล่อคนหน้าตาดีนะมีทรัพย์มีเงินมีทองนะครับแล้วยังหนีบทั้งเจ้าเรือนกัมมะอ่ะถ้าหนีบคำว่าเจ้าเรือน นะครับกัมมะก็คือโอเคอาจจะเจอกันในลักษณะสายงานอ่ะหนีบนะมาเจอกับดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับก็ เอ่อมาเจอกันแบบไม่คาดฝันนะเพราะหนึ่งนะดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนวินาศแปลว่าไม่คาดฝันด้วยนะครับหรือคนที่คุณเจอเนี่ยนะมาจากเจ้าเรือนมรณะก็คือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมาเขามีความเศร้าโศกเสียใจเขามีความที่เอ่อเปลี่ยนแปลงจากคู่ครองเดิมเขานะแล้วก็มาสถิตอยู่ในภพปุตตะในลักษณะประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าชาวราศีพิจิกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนแบบสายฟ้าแลบคุณมีเกณฑ์ที่ได้แฟนที่ นะครับเขาผิดหวังหรือหก อกหักมาแล้วนะแล้วคุณก็เข้าไปเอ่อเคลียร์กันเข้าไป take care กันเข้าไปดูแลกันนะครับและเข้ามาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเป็นคนที่ก็ต้องบอกว่าหน้าตาดีด้วยรวยด้วยมีเงินหน้าที่การงานอะไรดีหมดและดาวที่เชื่อมโยงลักษณะตรงนี้แต่ว่าคุณต้องเข้าหานะเพราะตนุรักของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งประ คุณต้องเข้าหาคุณต้องเข้าไปจีบเขานะคุณถึงจะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับนะแล้วหลังจากที่คุณได้คบหากันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนพระราหูเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เอ่อก่อร่างสร้างตัวได้คนที่มีหลักทรัพย์มีที่ดินมีบ้านมีเอ่อเขาเรียกว่า ความเพียบพร้อมนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินหรืออะไรต่างๆนะครับนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมเอาละยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ